1 2 3 4 สวัสดีจ้าลุง
โอ้ยนับพอสี่ ทักทายสบายดียามเช้าๆพี่น้องฮะก็ออกมาแต่ บ้าน น้องเนยเช็ดยังลูก ว้าว มื้อนี้สิมาแกงเห็ดปวกซะพี่น้อง นี่ แกงเห็ดปวกมีแต่ดอกจุ่มๆเลยพี่น้องใส่ผักติ้วลงไปแล้วเราก็สิมาปรุงรสไปนี่ ใส่ผักกระแยงลงไป โอ้โห อ้าวเนย โอ้ โอ้ยอย่าไปจับที่มันฮ้อนนะ ปลาลง ไปดำหน้าบ่มันนี่ คลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน
แกะลงก่อนเลยนะ
<laughs> นางหลีก็สิไปดำหน้าเลยพี่น้องเอ้ย โดย
ไปลงขอบเอื่อยนี่
ไปแล่นก่อน เอ้ยยังไม่ทันได้ใช้ยังเลย ชิมไปเด้อว่าซะ นี่พี่น้องได้แสบบ่โอ้มันได้แสบเนาะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปจักหน่อยพี่น้องแกงเห็ดปวกต้องมีน้ำปลาร้า ตามด้วยผงชูรส <laughs> พอบอก เพื่อความนัว เพื่อความแซ่บพี่น้องจ๋า มากหน่อยใส่หน่อยมากหลายใส่หลายจ้ะน้ำปลาลงนิดหน่อย ตามด้วยพริกลงไป หอมเลยพี่น้องหอมกลิ่นผักขะแยง ใส่หน่อไม้ส้มลงไป สิได้แกงเห็ด ออกมาในหน้าตาที่ แซ่บแน่นอนพี่น้องแกงเห็ดไปกินอยู่ทงไฮทงหน้าคือเก่ามื้อนี้ก็เฮาก็สิมาผัดผักใส่หมูบัดนี้ ผัดผักใส่หมูจ้ะพี่น้องที่มันเหลือเมื่อวานนี่แหละจ้ะผักกะเหลือจากไอ้ หมูกระทะเนาะจ้ะ เฮาก็สิมาผัดใส่หมูกินได้อีกมื้อนึงประหยัดไปอีกพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณ FC เบิร์ดสุขุสุคนนั่นแหละ เขามาหับชมเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ แล้วเรากับประหยัดในการใช้จ่ายพี่น้องเอ้ย นี่สามีก็ได้อีกมื้อหนึงแล้ว กินกับแกงเห็ดปวก สีสันผัดผักน้องน้ำ <laughs> แซ่บพี่น้องยังแซ่บคือเก่ามีเห็ดเข็มทองมีเส้นร่อนอีกเล็กน้อย มีหมู นี่จ้ะอาหาร ในเมืองในมื้อนี้พัดอยู่เด็กๆกิน จะเขาจะมากินน้ำหรือบ่กินแต่เช้าๆผู้เอื้อยกับน้องน่ะกินต้มมาม่ากับ ใส่ไข่ อิหยังของเอามักแท้ว่า มักแท้มักว่าเฮาอยากกินนั่นน่ะมาใส่ นี่เฮาก็สิไปกินอยู่เที่ยงนา กับแกงเห็ดพี่น้องสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปพ้อกันอยู่ทงนาพี่น้อง
สำบายดีเด้อพี่น้อง พักกินข้าวพี่น้องเอ้ย 8 โมงกว่าแล้ว กินข้าวเช้าสนามบินเราก็ยังอยู่นี่แหละ เราก็ได้น้อยเดียวหนึ่งนี่พี่น้องประมาณ10กว่ามัด
มาเกียมือ
ให้เทิงกับมึงนี่กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ป่าจิกคือเก่านี่แหละกินข้าวกินกลางดิน
สวัสดีป่า
สบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
เสียงเพลงก็เจ้าก็ลอยมาอยู่พี่น้องบึมบึมบึมอยู่
มามามาพี่น้อง
หน้าข้างๆนี่แหละ
แกงเห็ดปวก
แกงเห็ดปวกพี่น้อง
ผัดหมู
หมู ผัดหมด
ผัดใส่ผักนะ เด้อพี่น้องเด้อ นี่
เด้อพี่น้องเด้อ กินข้าว
น้องเนยน้ำเมื่อกินอยู่เถียง ขึ้นมากินก่อนยังบ่เห็นลงมา เอิ้นแล้วบ่
น้ำจาง ปัน
เฮ้ยบวงมาพอ เพื่อนน้องเนย น้องเนยเพิ่นบ่อยู่กินนำครับ เราหิวก่อน ยังเลย
ถ้าเราไปกินมาม่าที่เช้า กับเอื่อย แล้วต้มสุก
คือมาที่โดดนี่นะ
มันจะหัวออก
เพิ่นก็ ต้มเองเพิ่นเนาะ
ต้มเองเขาเหรอ มันก็ มีกิน เอาไปเห็นเด้อ
6 โมง
สีโป้งเลย
ยังนะ ต้มซุปกับซุปเนาะ มีคน ตามลงมาติดๆเลย ไม่เห็นหน้าสงสารอีกแล้ว
บอกเลย
อืม
มันให้มึงกล้อง
รับตามมุก
อย่าอินทำได้ด้วยทำด้วย
อืม
ดูดิ
กินน้ำล้าง
แม่กินไปก่อน
จับที่ไหน ใครจะบักยุมันบ่ลงมานำ ปกติบักยุมันลงมานำแล้ว
เคยดื้ออะไรบ่
แม่ มันบ่ดื้อแล้ว
หอนมันเป็นยังบ่หอนทำเนี่ยมันหอน หอนกันเข่า อย่างนั้นฮะ แม่มึงหนา
จักแน่มึงหงาพระเจ้าอีกแล้วพี่น้อง
กินไปแล้วก็แน่มันอ่ะ
รับตามืดมิดอยู่ มันก็ทาง
ยอดมัน
ท่าน ไทยลาวบ่นะ
แม่มาใส่ไปอีสานเนี่ย
อืม
มันต้องหักขึ้นมา
แม่เจ้า
แม่นี่ แม่ก็ตั้งการ แม่ก็น้อยๆนึงแม่ก็ลูกก็ง่ายคน
หน้าสงสารเจ้า แม่แห้งหน้าสงสาร มาเจ้า
น้ำของตัว จะเพิ่มจะเพิ่มนี่หลังเด้อ ไป
มันหากินเหล้าซื้อไม่ได้
นั่นนั่น นั่นนั่น มาใหม่ มาเลย นั่นอยู่
เออขาดแล้ว
เพลงเขาก็ลอยๆพี่น้อง ตั้งแห้งๆได้ยินชัดเลย
ใช้แค่
บ้านอยู่ที่หมอเลย
ใช่ ฮะ
บ้านอยู่ที่หมอเนาะ
สามหน้าใหม่ เดี๋ยว
อืมเขาไปทำ
ใหญ่ๆก็ได้แล้ว
น้ำร้ายมันก็เปื่อย มันตั้งตัวกันได้
จากก็เป็นไปเลย
สาม
กาเขาจะกะจะพุ้ยก็จะพุ้ยใหม่ ทำให้ตัวค่ะ ถ้าเป็นห้องคือเดียว แจ้งแต่แด เขาเรียกถึงเพียงแรง ไม่อยากเลย ไปกินเนาะ มันได้ เบิดแล้วหลีลาข้างใต้
นี่จังหวัดที่สาม
เพิ่นสิเอาไปขายให้แขกที่เก่า เห็นฟ้าเลย
ไม่ขึ้นก็มาเผา อีหยังก็ กินข้าวกลางป่าพี่น้องเอ้ย คือสิมีหังต่ออยู่ดอกแต่ว่าบ่เห็นยังบ่เห็น เขาบอกว่ามันมีวิชาบังหังมันเลย <laughs> ทำหนึ่งบ่ได้เห็นมัน คนมีบุญจังเห็นว่าซะ เอา เราก็สิบ่ได้กินแล้วผู้บาปนี่พี่น้อง ไม่ขึ้นก็มานั่งเฝ้าผู้เจ้าอยู่ ถ้ากินไม่ขึ้นเอ้ยตอนนี้ก็สิได้ลาเลยพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชม ไว้พอกันใหม่คลิปหน้า
ได้พี่น้องเอ้ยี
สบายด
กินข้าว ลุยต่อ
ค่ะ